ตอนนี้เราอยู่บนรถแท็กซี่กำลังจะไปไหนคะ
ไปงานเปิดตัว Fuji GFX 100 Mark II X หรือว่า
เขา
อะไรวะ มันกูพูดชื่อรุ่นถูกวะเนี่ย
มันคือ GFX 100 Mark II
ใช่ครับ GFX 100 Mark II
เป็นกล้อง Medium Format เหรอ
ใช่ครับ เป็น Medium Format ครับ เปิดตัวใหม่นะครับ ซึ่งทุกคนอยู่ในงานกันหมดแล้ว
ใช่ เพราะว่างานเขาเริ่มกี่โมงนะคะ
งานเริ่มลงทะเบียนบ่าย 2นะครับบ่ายสองครึ่งนี้
บ่ายสองตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้ว
บ่าย 3 โมงแล้วนะครับ ป่านนี้ก็น่าจะเปิดตัวกันเสร็จแล้ว
ขอเหตุผลที่ไปสายด้วยได้ไหมคะ
รถติดมาก เอกมัยรถติดมาก
ใช่หรือเปล่า เขาให้เราออกเดินทางตั้งแต่กี่โมง
เขาบอกให้เราจัดการเวลาเอง เขาบอกเวลาเปิดงานมาเท่านี้
เออ ใช่ แต่เราติดงานนะคะ งานบวช
มันมีงานกล้องมีงาน ZoomCamera Fair อยู่นะครับซึ่งเพิ่งจะไลฟ์กับแม่ปันเสร็จไป
เออ ใช่เราก็เลยไปสายนิดหน่อย
ไปจ่ายนิดหน่อย เพราะว่าบูธในงาน ZoomCamera Fair นี่เยอะมาก fuji ก็ขนกล้องไปเต็มเลย กล้องทุกแบรนด์ไปหมดนะครับ
ใช่แล้ว
อุปกรณ์ไปหมดกว่าจะไล่ดูกันหมดเนี่ยคือ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเดินจนเมื่อยเดินจนต้องขอร้องพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทไปก่อนนะ ขอไปนั่งก่อนได้ไหม
จน แม่หนีอะแม่ทิ้งไปเลยอะ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอย่างเร่งด่วน
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้นะคะ ก็จะต้องไลฟ์ด้วย เอ้ยไม่ใช่ดิ วันนี้หนูก็จะต้อง
บอก
บอกด้วย GoPro
ผมบอกด้วย GoPro
Hero 12 ตัวนี้ที่ต่อกับชุด Creator Set ที่มันเป็น Media Mod แล้วก็มีขา tripod ที่แบบชาร์จแบตได้
ผมไปงาน fuji ผมจะบอกด้วยอะไรวะเนี่ย XH2S นะครับ กับเลนส์10 24 มิล
วันนี้เรามาชุดน่ารักตะมูตะมิ ไม่เป็นภาระของผู้หญิงตัวเตี้ยคนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะสามารถ
คุณใช้ไมค์ built-in เลยนะเนี่ย
ใช่ จะได้ดูประสิทธิภาพของ
ครับ
Creator Set ตัวนี้นะคะ ว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นไง เดี๋ยวเราพาไปงานเปิดตัว Fuji GFX 100 Mark II
เบรกลอยมาสู่จ้ะ
บาย ตอนนี้เราก็คือถึงแล้วนะ ฝนจะตกด้วยดูดิ นี่หล่นนี่ พี่ไบร์ทใครเรียกเราอ่ะ อ้าวจริงปะเนี่ย อ้าว
ครับ ทุกคนเขาออกมากันหมดแล้วอะ
ทุกคนเขาแซวเราว่าเรามาช้าหรือเปล่า
มาช้าไม่พอเสร็จกันหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
นี่เป็นนักบล็อกเกอร์กัน
อันนี้คือเขาจะกลับกันยัง
มิกสวัสดีครับใช่เขาจะกลับไปแล้ว
ครับ
ไม่เจอกันนานเลยมิกอะ มานานยังอะเขาทำอะไรกันไปแล้วบ้างอะ
เขาเปิดตัวเสร็จแล้ว
ตัวเสร็จแล้ว
หาย
กลับบ้าน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เขาไปลองเอาไป เอา wristband ก่อน wristband อ่ะ
เราควรไป register ก่อนใช่
ยังไม่ลงทะเบียนเลย ผมต้องไปไหนต่อ ผมต้องไปไหนต่อ
ขาวก่อนเข้าไปข้างในโซนขาวนั้นแล้วก็ซ้ายมือค่ะบอกเขาว่าลงทะเบียนค่ะ
ไปตรงนู้นก่อนใช่ไหม
โอเคค่ะ เอามาลงทะเบียนค่ะ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตามขึ้นไปเดี๋ยวผมพาไป station หนึ่งครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือถือสมบัติ <laughs>
ขอดูก่อนปื๊ด โอ้นี่เองนะครับ แล้วก็เลนส์ นี่เลนส์อะไรอ่ะ tilt shift เหรอ มี tilt shift ด้วย
นี่เลย ทิวชีพทั้งนั้นเลยทิวชีพสองตัว
มีสองตัวแล้วก็นี่เลนส์ fix หนึ่งตัวนะครับ นี่คนมาสาย
ถ่ายตัวเองไหมคนมาสาย
HDMI หัวใหญ่มีพอร์ตไมค์พอร์ต
ให้
USB Type C นะครับ แล้วก็ ช่องมองภาพใหญ่มาก จอข้างบนใหญ่มาก แล้วก็จอข้างหลังเป็น ดึงออกมาพยายามดึงออกมาปึ๊บ เป็นทิวจอทิว ทิวขึ้นนะครับ ทิวลง EVF ถอดได้ EVF ถอดได้ด้วย จริงไหมครับ ถอดยังไง ขอดูตอนถอดหน่อย ไม่มีเชี่ยโคตรสวย ทำไมเขาไม่ทำแบบเนี้ย ดีอ่ะ ทุกแบรนด์
อ๋อ
<laughs> ทุกแบรนด์ มันดูเป็นมิตรขึ้นเยอะ พอแบบมี
แต่มันก็ยังใหญ่อยู่นะ
ไม่มีกะโหลก เฮ้ย ไม่สำคัญไม่จริงจัง
เราไม่มีกระโหลกอย่างเดียวพอใช่ไหม
นึกถึง Blackmagic เลย medium format นะครับ ใหญ่มาก ตัว control ด้านหน้าเป็นแบบนี้ เซนเซอร์ medium format นะครับ เปิดเซนเซอร์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ เห็นข้างใน อันนี้คือเขาดูกันไปเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่งมาใช่ครับ
เหลือเราสองคนนี่แหละ
สวย ส่วนอันนี้เป็นเลนส์110 มิลดูได้ เดี๋ยวลองถือหน่อย ปึ๊บ ถ้าเทียบกับ DSLR แล้วไม่ได้หนักกว่าเลยอ่ะ ก็คือเบา ประมาณนี้นะครับ เก็บจับเต็มมือ สล็อตการ์ดนี่เป็นยังไงครับ เป็น dual slot
อุ่น
โอเค สวยงาม ชอบที่หัว
ตัวสามปุ่มเนี้ย custom ได้หมด
อ๋อคัสตอมได้
custom ได้หมด โอเค
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน
โอเคค่ะ
ครับผมจัดตรงนี้แล้วนะครับ เขาไปกันหมดแล้ว
เราก็ต้องตามเขาไปจุดอื่น
ต่อไปกัน
ไม่ชวนพี่ท็อปมาด้วยครับวันนี้
<laughs>
ท็อปเหรอครับ ท็อปน่าจะติดงาน ขนาดจะไลฟ์วันนี้ยังไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่าเลย
Wristband สองสีนะครับ เราได้สีขาว เดี๋ยวเราจะไป
ใช่ครับ
ที่โหมด still ก่อนนะครับ จะมี still กับ movie
อ๋อ ก็คือสีขาวได้
อ๋อภาพนิ่ง
still ก่อน
ครับผม
โอเค
เราไปถ่ายภาพนิ่งกันก่อน
โอเค
ยืมเมมตัวหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยว
ไม่มีเมมมา
คนที่พามาสายแล้วก็ไม่เอาเมมมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ไม่มีแต่อยากได้ภาพตัวอย่างอ่ะเอาไปใช้
ใช่ ร้อนมากตอนเนี้ย แดดร้อนมากนะเราอะ
แดดร้อนแดดร้อนแต่ว่าเรามีทั้งโซนในร่มแล้วก็โซนข้างนอกข้างใน
โอเค
ตอนนี้เราอยู่
ครับ โหมด still จะอยู่ด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวถ่ายโดยพี่บอม
ด้านนี้นะคะ โอเคค่ะ
โอเค วันนี้เล่น10 24 ultra wide
เปิดที่ว่าอะไร10
10แน่นอนอยู่แล้วถ่ายบอกเปิดได้ 10
เบี้ยว
ไปทางไหนเอ่ย
ตัวเนี้ย มีไฟล์ให้ลองดูนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าโฟกัส smooth มาก
ใช่ใช่อันนี้โฟกัส
คือ
smooth จริงครับพี่
ไม่ดิ้นเลย ไม่ดิ้นแล้วก็ smooth แล้วก็ไวสมมติลองไวๆหน่อยนะครับ
มาม่า ตึ๊บนะ
เฮ้ยทัน
อันไอ ตัวแบบขยับสิเออ
ไม่
ตัวแบบขยับ
แบบขยับไปขยับมามันจับตามจับทันอยู่แล้วแต่ว่าต้องเปลี่ยนระนาบใช่
อ๋อต้องเปลี่ยนแล้วไอ้นี่ออกป่ะกดนั่น
เล็งยาก แต่ผมว่ากล้องไม่หนักตอนนี้เซ็ตอะหนักแล้ว เราจะเปลี่ยนโฟกัสเป็นปิด Face Detection ได้ไหมครับ Face Detection ได้ครับ
เขาให้มา test เรานั่งทำอะไรคะ
อ๋อไม่รู้อ่ะเริ่มร้อนแล้วคนเยอะเริ่มร้อน สาย production ขนาดนี้มันเข้าไม่ถึงอ่ะเหมือนห่างไกลตัวนิดนึง
ไกลไปเนาะ
แต่ถามว่าดีไหมดีเห็นเขาลองแล้วก็ชอบนะ
คนต่อคิวเยอะ เราไม่รู้จะไปเสียบตรงไหน มีเด็กดิ้งสองคนเลยเหรอคะเนี่ย ใส่ชุดขาวมาเนี่ย
ฝากกล้องหน่อยไม่มีเมมแล้ว
เอ็กลิงครับ
เด็กดิ้งค่ะ
มาขา
โอเค
ขา ขอบคุณถึง5คนหน่อยค่ะ
อ๋อ step กับ stop ต่างกันไงวะ
คุณแอหรือคุณก้อย คุณแอแคนนอน
แต่จริงผมว่า
อันนี้ นะครับ Jib One วนอยู่บนหัว pan นะครับเป็นหัว pan Jib One แล้วก็เป็นตัว Head Plus Head Plus แล้วก็มี GFX 100 Mark II อยู่ที่นี่
พี่ๆท่านไหนสนใจฝั่งภาพนิ่งไปได้เลยนะครับผมเชิญได้เลยนะครับ
ภาพที่เห็นก็คืออยู่ตรงนี้เลยครับ ภาพที่ค่อยๆตัวเนี้ยมันจะค่อยๆ pan นะครับอันนี้ตั้งเป็น loop ไว้
สลับกันเดินเล่นได้เลยนะ
ภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย ค่อยๆ smooth smooth แบบนี้เลย สวย กล้องตัวนี้นะครับ บาร์ก็เซ็ตก็คือ มันไม่ได้เซ็ตนะ อันนี้บาร์จริงนะครับ คือไปหา
ไหนท่านกูอยู่ตรงนู้นอะ เมื่อกี้เราก็อยู่ในโซนของ วิดีโอนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปในโซนภาพนิ่งกันบ้าง
เจอเมื่อกี้
แต่การ ผมมาใช้โซตั
แต่อย่างโพสอะไม่ใช้ color อยู่
อันนี้ก็จะเป็น GFX 100 Mark II ตัวใหม่
ได้เลย Express แล้วก็เป็นรอเปล่าๆแล้วกันนะ
เมื่อกี้ที่พี่
CF Express ครับ เป็น CF Express Type B ครับ
ระหว่างที่เรามาเดินชมงานกันนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเจ้าสเปคของ Hero 12 Black ตัวนี้บ้างนะคะ เซ็นเซอร์รับภาพของเขาเนี่ยมีขนาด1ส่วน1.9 นิ้วนะคะ สามารถรับภาพได้ที่ 148 องศานะคะ ตัวนี้สามารถถ่าย Log ได้แล้วนะคะ แต่ว่าใน vlog นี้ยังไม่ได้ test Log ให้ดูนะคะ ความละเอียดของภาพและวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอได้ที่ 5.3K 60 เฟรมนะคะ แล้วก็ 4K 120 2.7K ได้ 140 เฟรม แล้วก็ Full HD ได้ 240 เฟรมเหมือนกันค่ะ ส่วนภาพนิ่งจะอยู่ที่ 27 ล้านพิกเซลนะคะ และระบบกันสั่นใหม่นะคะ ก็จะเป็นระบบกันสั่นแบบ Hyper Smooth 6.0 นะคะ แล้วก็มี Horizontal Lock แบบ 360 องศามาให้ค่ะ และราคา Hero 12 Black ตัวนี้นะคะ เซ็ตปกติจะอยู่ที่ 14,900 บาท และ Creator Set Edition นะคะ จะมาในราคา 22,900 บาทค่ะ และตอนนี้นะคะในงาน Zoom Fair ครั้งที่ 15 ที่เกตเวย์เอกมัยนะคะ ก็มี GoPro Hero 12 มาให้ลองจับลองเล่นกันดูได้นะคะ เป็นที่แรกเลย อย่าลืมแวะมาลองเล่นลองใช้กันดูนะคะ
เออ
พี่กลับตรงไหนพี่ถ่ายเสร็จยัง
ผมถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวผมขอเข้าไปเก็บภาพ นิ่งตรงนี้นิดนึง
bye bye ก่อน bye
bye bye ครับ เจอกันใหม่งานหน้า
อันนี้ได้ใช้ไหมไม่รู้
ต้องได้ใช้
<laughs> ต้องใช้ให้ได้นะ ต้องใช้ให้ได้นะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว กำลังจะหาทางกลับบ้าน ในงานก็ อย่างที่เห็นไปเลยค่ะ เขาก็จะมีกล้อง fuji ไอตัว GFX 100 Mark II เนี่ย มาให้ได้ลองถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วีดีโอนะคะ ให้ อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยได้เข้ามาทดลองใช้ vlog นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้ว vlog นี้ทั้ง vlog เลยก็จะถ่ายด้วย GoPro Hero 12 นะคะ ต่อกับ ชุด Creator Set ที่เป็น Media Mod แล้วก็ ขา โอต้านะคะ โอเค วันนี้ก็พามาชม บรรยากาศงานเปิดตัวกล้อง Fuji GFX 100 Mark II นะคะ ด้วยกล้อง GoPro ตัวนี้นั่นเอง เสียงที่ได้ยินอยู่ก็จะเป็นเสียงที่ เป็น ไมค์ตัวกล้องนะคะ ที่ต่อกับ Media Mod ที่มันมีแบบ soft กันลมอะไรแบบนี้ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ และฟุตที่ได้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย